นะโม ตัสสะ ภะคะ
วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธองค์เปิดแสงสว่าง รู้หนทางโปรดพุทธมารดา พระองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษา เมืองพระอินทาอยู่ชั้นดาวดึงส์ พอไปถึงแท่นศิลา ใกล้ปราสาทของพระอินทา มวลหมู่เทพบุตรธิดาหลั่งไหลกันมาบูชาพุทธองค์ พากันมาเป็นหลายแสนโกฏ ให้ไปโปรดแสดงธรรมเทศนา พระมารดานั้นยังอยู่สนุสิตพระองค์สถิตรอพระมารดา ท่านก็เลยอยู่จำพรรษารอพระมารดาอยู่ชั้นดาวดึงส์ การเวลาผ่านมาครบไตรมาสสามเดือนไม่ขาดวันนี้พอดี พระสงฆ์ท่านอยู่จำพรรษาเก้าสิบวันพอดีวันนี้ภาวนา ออกพรรษาแล้วนะเจ้าค่ะ ถึงวันเวลามาทำบุญกัน พระองค์เสด็จลงมาจากเมืองสวรรค์เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว โอ้โหพุทธคุณวันประเสริฐ แสนล้ำเลิศประเสริฐยิ่งในโลกา พุทธองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษาเพื่อแทนคุณมารดาด้วยการแสดงธรรม ชักนำมารดาให้รู้แจ้ง
ด้วย
แสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ได้เพียงนี้สำเร็จความประสงค์พระสากายวงศ์ลงมาโปรดโลกา มองเห็นพระจันทร์นวลสว่าง สวยไม่จางเหมือนปางพระองค์ยาง ดีจริงหนาที่พระสงฆ์โปรดแสนล้ำเลิศที่เราได้พบผ่าน ปัญจวัคคีย์นี่แหละเป็นหลักฐานให้เรารู้เหตุการณ์ได้พบองค์พระไตร กุศลใดที่เราได้พบปะ ในชาติก่อนเคยได้กระทำมา เป็นคนรวยก็ให้รวยนักนักหนาเป็นพระบุญนำพา ให้เราสุขสำราญ พระพุทธองค์เปิดแสงสว่าง ลู่หนทางโปรดพุทธมารดา พระองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษาเมืองพระอินทาอยู่ชั้นดาวดึงส์ พอไปถึงแท่นศิลา ใกล้ปราสาทของพระอินทา มวลหมู่เทพบุตรธิดาหลั่งไหลกันมาบูชาพุทธองค์ พากันมาเป็นหลายแสนโกฏ ให้ไปโปรดแสดงธรรมเทศนา พระมารดานั้นยังอยู่สนุสิทธิ์พระองค์สถิตรอพระมารดา ท่านก็เลยอยู่จำพรรษารอพระมารดาอยู่ชั้นดาวดึงส์ กาลเวลาผ่านมาครบไตรมาส สามเดือนไม่ขาดวันนี้พอดี พระสงฆ์ท่านอยู่จำพรรษาเก้าสิบวันพอดีวันนี้ปวารณา ออกพรรษาแล้วนะเจ้าค่ะ ถึงวันเวลามาทำบุญกัน พระองค์เสด็จลงมาจากเมืองสวรรค์เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว โอ้ พุทธคุณวันประเสริฐ แสนล้ำเลิศประเสริฐจริงในโลกา พระพระองค์เสด็จลงไปจำพรรษาเพื่อแทนคุณมารดาด้วยการแสดงธรรม ชักนำมารดาให้รู้แจ้ง ด้วยแสดงอภิธรรมเจ็ดคำพี ได้เพียงนี้สำเร็จความประสงค์พระสากายองค์ลงมาโปรดโลกา มองเห็นพระจันทร์นวลสว่าง สวยไม่จางเหมือนปางพระองค์ยาง ดีจริงหนาที่พระสงฆ์โปรด แสนล้ำเลิศที่เราได้พบผ่าน ปัญจวัคคีย์นี่แหละเป็นหลักฐานให้เรารู้เหตุการณ์ได้พบองค์พระไตร กุศลใดที่เราได้พบปะ ในชาติก่อนเคยได้กระทำมา เป็นคนรวยก็ให้รวยกันนักหนาเป็นเพราะบุญนำพาให้เราสุขสำราญ พระพุทธองค์เปิดแสงสว่าง รู้หนทางโปรดพุทธมารดา พระองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษา เมืองพระอินทาอยู่ชั้นดาวดึงส์พอไปถึงแท่นศิลา ใกล้ปราสาทของพระอินทา มวลหมู่เทพบุตรธิดาหลั่งไหลกันมาบูชาพุทธองค์ พากันมาเป็นหลายแสนโกฏ ให้ไปโปรดแสดงธรรมเทศนา พระมารดานั้นยังอยู่สนุสิตพระองค์สถิตรอพระมารดา ท่านก็เลยอยู่จำพรรษารอพระมารดาอยู่ชั้นดาวดึงส์ การเวลาผ่านมาครบไตรมาสสามเดือนไม่ขาดวันนี้พอดี พระสงฆ์ท่านอยู่จำพรรษาเก้าสิบวันพอดีวันนี้ปวารณา ออกพรรษาแล้วนะเจ้าข้า ถึงวันเวลามาทำบุญกัน พระองค์เสด็จลงมาจากเมืองสวรรค์เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว โอ้โหพุทธคุณวันประเสริฐ แสนล้ำเลิศประเสริฐยิ่งในโลกา พุทธองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษาเพื่อแทนคุณมารดาด้วยการแสดงธรรม ชักนำมารดาให้รู้แจ้ง ด้วยแสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ได้เพียงนี้สำเร็จความประสงค์พระสากายวงศ์ลงมาโปรดโลกา มองเห็นพระจันทร์นวลสว่าง สวยไม่จางเหมือนปางพระองค์ยาง ดีจริงหนาที่พระสงฆ์โปรดแสนล้ำเลิศที่เราได้พบผ่าน ปัญจวัคคีย์นี่แหละเป็นหลักฐานให้เรารู้เหตุการณ์ได้พบองค์พระไตร กุศลใดที่เราได้พบปะ ในชาติก่อนเคยได้กระทำมา เป็นคนรวยก็ให้รวยนักนักหนาเป็นพระบุญนำพาให้เราสุขสำราญ พระพุทธองค์เปิดแสงสว่าง ลู่หนทางโปรดพุทธมารดา พระองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษาเมืองพระอินทาอยู่ชั้นดาวดึงส์ พอไปถึงแท่นศิลา ใกล้ปราสาทของพระอินทา มวลหมู่เทพบุตรธิดาหลั่งไหลกันมาบูชาพุทธองค์ พากันมาเป็นหลายแสนโกฏ ให้ไปโปรดแสดงธรรมเทศนา พระมารดานั้นยังอยู่สนุสิตพระองค์สถิตรอพระมารดา ท่านก็เลยอยู่จำพรรษารอพระมารดาอยู่ชั้นดาวดึงส์ การเวลาผ่านมาครบไตรมาส ส มเดือนไม่ขาดวันนี้พอดี พระสงฆ์ท่านอยู่จำพรรษาเก้าสิบวันพอดีวันนี้ปวารณา ออกพรรษาแล้วนะเจ้าค่ะ ถึงวันเวลามาทำบุญกัน พระองค์เสด็จลงมาจากเมืองสวรรค์เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว โอพุทธคุณวันประเสริฐ แสนล้ำเลิศประเสริฐจริงในโลกา พระพระองค์เสด็จลงไปจำพรรษาเพื่อแทนคุณมารดาด้วยการแสดงธรรม ชักนำมารดาให้รู้แจ้ง ด้วยแสดงอภิธรรมเจ็ดคำพี ได้เพียงนี้สำเร็จความประสงค์พระสากายองค์ลงมาโปรดโลกา มองเห็นพระจันทร์นวลสว่าง สวยไม่จางเหมือนปางพระองค์ยาง ดีจริงหนาที่พระสงฆ์โปรด แสนล้ำเลิศที่เราได้พบผ่าน ปัญจวัคคีย์นี่แหละเป็นหลักฐานให้เรารู้เหตุการณ์ได้พบองค์พระไตร กุศลใดที่เราได้พบปะ ในชาติก่อนเคยได้กระทำมา เป็นคนรวยก็ให้รวยกันนักหนาเป็นเพราะบุญนำพาให้เราสุขสำราญ พระพุทธองค์เปิดแสงสว่าง รู้หนทางโปรดพุทธมารดา พระองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษา เมืองพระอินทาอยู่ชั้นดาวดึงส์ พอไปถึงแท่นศิลา ใกล้ปราสาทของพระอินทา มวลหมู่เทพบุตรธิดาหลั่งไหลกันมาบูชาพุทธองค์ พากันมาเป็นหลายแสนโกฏ ให้ไปโปรดแสดงธรรมเทศนา พระมารดานั้นยังอยู่สนุสิตพระองค์สถิตรอพระมารดา ท่านก็เลยอยู่จำพรรษารอพระมารดาอยู่ชั้นดาวดึงส์ การเวลาผ่านมาครบไตรมาสสามเดือนไม่ขาดวันนี้พอดี พระสงฆ์ท่านอยู่จำพรรษาเก้าสิบวันพอดีวันนี้ภาวนา ออกพรรษาแล้วนะเจ้าข้า ถึงวันเวลามาทำบุญกัน พระองค์เสด็จลงมาจากเมืองสวรรค์เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว โอ้โหพุทธคุณวันประเสริฐ แสนล้ำเลิศประเสริฐยิ่งในโลกา พุทธองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษาเพื่อแทนคุณมารดาด้วยการแสดงธรรม ชักนำมารดาให้รู้แจ้ง ด้วยแสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ได้เพียงนี้สำเร็จความประสงค์พระสากายวงศ์ลงมาโปรดโลกา มองเห็นพระจันทร์นวลสว่าง สวยไม่จางเหมือนปางพระองค์ยาง ดีจริงหนาที่พระสงฆ์โปรดแสนล้ำเลิศที่เราได้พบผ่าน ปัญจวัคคีย์นี่แหละเป็นหลักฐานให้เรารู้เหตุการณ์ได้พบองค์พระไตร กุศลใดที่เราได้พบปะ ในชาติก่อนเคยได้กระทำมา เป็นคนรวยก็ให้รวยนักนักหนาเป็นพระบุญนำพาให้เราสุขสำราญ พระพุทธองค์เปิดแสงสว่าง ลู่หนทางโปรดพุทธมารดา พระองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษาเมืองพระอินทาอยู่ชั้นดาวดึงส์ พอไปถึงแท่นศิลา ใกล้ปราสาทของพระอินทา